สดุดีบทที่สี่สิบข้อสองบอกว่าพระองค์ ฉุดข้าพเจ้าขึ้นมาจากหลุมมรณะ ออกมาจาก เลนตมแล้ววางเท้าของข้าพเจ้าของข้าพเจ้าลงบนศิลา ทำให้ย่างเท้าของข้าพเจ้ามั่นคง พระองค์จะทำอย่างนั้นด้วย มันมีฤดูกาลที่เราเดินไปแล้วตกหลุมตกบ่อ แต่เชื่อเถอะ ถ้าเราก้าวเดินต่อไปเราจะพ้น เราจะพ้น เราจะออกจากเลนตมเราจะออกจากจุดที่ต่ำสุดเราจะออกจากจุดที่มันพร้อมจะดึงดูดเรา และทำให้เราไปข้างหน้าไม่ได้ หน้าที่เราไม่ใช่ยอมแพ้ไม่หน้าที่เราไม่ใช่บอกว่าเราได้เท่านี้พอแล้วจบแล้วพระเจ้า พอกันทีสิ้นกันแล้วอย่าอย่าคิดแบบนั้นอย่าเป็นคนที่จบอยู่แค่นั้น ฉันล้มเหลวฉันพังพินาศราบคาบกับสองปีที่ผ่านมาอย่าไปคิดอย่างนั้น มันคือฤดูกาลใหม่แล้วมันคือสิ่งใหม่ที่มาถึงชีวิตเราแล้วนี่คือฤดูกาลใหม่สำหรับเราเห็นไหมครับ มันเป็นฤดูมันไม่ใช่ฤดูหนาวที่เป็นความหนาวเหน็บแต่มันเป็นฤดูหนาวที่ตื่นเต้นมันเป็นฤดูหนาวที่มีความท้าทายมันเป็นฤดูหนาวที่มีสิ่งใหม่เกิดขึ้นฤดูหนาวปีนี้ไม่เหมือนฤดูหนาวปีที่แล้ว มันจะหนาวไม่หนาวไม่รู้ แต่แต่ฉันจะตื่นเต้นกับช่วงเวลาที่เปลี่ยนผ่าน ฉันจะตื่นเต้นกับช่วงเวลาที่มาถึงในชีวิตของฉัน เห็นไหมครับต้องให้ฤดูหนาวแห่งความตื่นเต้นขับไล่เอาความรู้สึกร้อนรุ่ม ออกไปเพื่อเราจะสดชื่นสดใหม่กับช่วงเวลาที่มาถึง อีกไม่กี่วันก็สิ้นปี ท่านจะรอเริ่มต้นใหม่เมื่อสิ้นปีหรือท่านจะเริ่มต้นใหม่ได้ตั้งแต่วันนี้ สิ้นปีก็คือวันหนึ่ง ขึ้นวันที่หนึ่งมันก็คือวันอีกวันหนึ่ง สิ้นวันนี้ มันก็คือวันหนึ่ง แต่ถ้าท่านเริ่มตั้งแต่วันนี้ท่านจะ ลุยไปข้างหน้ากับพระเจ้าพรุ่งนี้จะเป็นวันอีกวันหนึ่งที่ไม่เหมือนเดิม